พุทโธสัมปัจจุตยาโดธัมโมโลกุตโร สังโฆมัคคะปะละโตเกตังรัตนะตยังเอตัสสะ โนปาเวนาสัพพะตุกขาอุปัตตวันตรายา จะอุปัตตคาจะสัพพะโสติปะ
ครับก็สำหรับคนที่เป็นเขาเรียกอะไรผู้จัดสร้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแต่พ่อเปลี่ยนก็จะให้มาจุดเทียนจุดธูป ไหว้บวงสรวง
บอกกล่าวเองด้วยตัวเอง
บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่
แล้วก็พ่อท่านเขาอ้อ
ค่ะ
ฮะก็ถือว่าเป็นพิธีที่ค่อนข้างจะเข้มขลังตามศาสตร์เขาอ้อโบราณเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์นะครับ
ค่ะ
เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย และก็อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกปักรักษาในพื้นที่ปากใต้
ค่ะ
แล้วก็ที่ดูแลอยู่ในพื้นที่เขาอ้อ
ค่ะ
นะฮะให้มาอำนวยอวยชัยแล้วก็มาร่วมปลุกเสกวัตถุมงคล เหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัว
ค่ะ
58 นะครับให้มีอานุภาพเข้มขลังนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงของพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ บวงสรวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคยามิ พระเจ้าบูชาถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะเวหิสักการเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาถึงพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเวหิสักการเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาถึงสังฆตบูชาเปตัสเปลาตุเกณจวาลา บูชายัมติพุทธัตบูชาธัมมัตบูชาสังฆตบูชาบูชายานิปัจจโยโหตุ พุทธัตบูชามหาเตชวันโตธัมมัตบูชามหาปัญโย สังฆตบูชามหาโภควาโหติโลกนาโตปฏิปฏิปูชายะ ยามังครูอาจาริยังที่สิทธิมงคล เชิญช่วยปูนปีปัตวัดตัวเลอรีโอลาน ก็เชิญพระเตือเมืองไหมมาประลักเมืองมาพระภูมิเทวาภิกขาตัวราศีเทวา อากาศพระวิรุณนิติเทวารักษาคงคาธรณี พระเพลิงพระไฟปัดฟาน ข้าก็เชิญท้าวกรุงปาลีอานอุปชาอาจารย์บุญเวทมันดอน เชิญมาในมาบนต้นบูชาเชิญช่วยพิทักษ์รักษาทัพปอุบาท นานาจงบำราชาเมียมามี ก็ไง ผ่อนรักบัวเพชร ผู้สร้างเรียนล่วงพอสว่างวัดหัตถคุณ รุ่นดวงเศรษฐีเจ้าสัว58นี้ สัพพะวิทยานังที่สัพพะบังเกิดมีทุกเมื่อยาแกลนสัพพะสิ่งสิ้นเดินตรงแก่แว่นสมบัติปัตตยา เมืองแนนาเลโกกินีเทวามาตาคราราคีปรวตีปิตามหาเทวาลตุกโปกา นาเคสันตกาเรเสเอกวัตตจาจารปูจาตาริมัสเสสิตุ มุเตกียสวาริยตนาโกอังคาเตตาติรตะ มนุสสานังพุทโธภควาติธัมมังชีวิตัง อายุตนังธัมมังสรณังกัจจามิตวากาโตภควาตาธัมโม สันติติโกกาลิโกเอหิปฏิโกโอปนยิโกปัจจตังเวที ตัพโพวินโยวิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิยตาปุริสปุคลาเอตาภควะโต สาวกสังโฆอาหุเดโยปาหุเดโยตักขิเดโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติขไว้พระพุทธข้อนมัสการพระภูมิธิบดีภูมิมหิทธิฤทธิ์เสด็จมาสถิตอาจอันภูลาภวิจิตรบรรจงสู่บนตนตำแหน่งถึงข้าพเจ้าตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญ ขออัญเชิญพระภูมิจงมาปราโบส โปรดรับเครื่องสังเวยพลีจงมีพระทัยเบศที่นี้ก็พระภูมิเทพเจ้าจงให้ศรีสวัสดิ์แก่คุณ พรศักดิ์บัวเพชรผู้เป็นเจ้าภาพจัดสุขเสก เรียน ล่วงปอดระวังรุ่นดวงเศรษฐีเจ้าตัว ให้เกษมสำราญสตาพ้นเจริญชนมาอยู่บรรลุดังความปรารถนาทั้งโลคาอย่าได้มาแฝงความให้เกิดความรำคาญเดือดร้อน จงสับสาพรเป็นสุขทุกเมื่อเถินอายุวันนาสุขภาละ โทตายะโอมประนารายแปลงฤทธิ์ พระอาทิตย์เปล่งแสงประจันตำแดงรับสมีพระธรณีฉะนั้นวันไว้ พระคงคาเลยกับกรอกพระพายปัดเบกมอบกรอบกลุ่มกลุ่มตลบ พระเป้ยทบมีแต่ที่แท่นจางก้าน ปรับเรื่องยอมรังงานพลานโดยปิติเตียนปรากฏ โอมเป็ดชาทรวัตมาปรากฏแก่ปิชินี พุทธังตาธัมมังตาสังฆังตา ตุตามานินีมาตราตุโรตายะ วันนี้วันดีข้อพรพระจินตีปัญจาพุทโธพระวกทั้งห้าของพระจินโดพระอีตีปีโตผู้ตั้งสมภาร ก็นามบนรถความกล้าให้ได้รอยปีปลายพระพรที่ง่ายก็ง่ายประสิทธิจงประสิทธิทุกประการเกิดเริ่นเกิดตองก้าวป้อง จิตติกิจจังทิฏฐิกัมมังทิฏฐิ ทิฏฐิตาตากโตทิฏฐิลาโอมระด้วยมาไอ้คนมาช่วยตัวตระกิจได้ปองได้ปิดไล่มาติมานาโมพุทธายะนาจาลีตีประทิติลาปาปตันนาจิตตาตาตาโหติปิยังมามาสัพเพจนาปะอุจนาสัพเพติสาสัมมากตากาลโภจนาวิกัจจันติปิยังมามะ ใกล้ไม่เลือก ก็ได้เป็นเซตี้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 โอเคตีตี เอา
ก็นี่ก็เป็นภาพรวมๆของเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัวนะฮะพ่อท่านสว่างนะครับ
ก็มี ถ้าพรุ่งนี้ก็มีเกจิที่จะร่วมปลุกเสก
อ่า
จำนวน9รูป
อ่า
ก็คือ1ก็คือตัวหลวงพ่อสว่าง ท่าน เจ้าของเหรียญก็คือหลวงพ่อสว่าง1 2ก็อาจารย์อุทัยวัดวิหารสูง
ครับ ครับ
3ก็พระอาจารย์เอียดวัดโคกแย้ม
ครับ
4ก็หลวงพ่อเอื้อม
ครับ
วัดป่าตลิ่งชัน
โอ้ดัง
แล้วก็5ก็ หลวงพ่อเอียดวัดบ้านขัน
ครับ
หรือว่าที่ ลูกศิษย์รู้จักกันในหลวงพ่อเอียดปราบผีก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อแปลก
อ๋อครับ
หลวงพ่อเอียดเป็นศิษย์หลวงพ่อแปลกศิษย์ร่วมสำนักกับหลวงพ่อสว่าง แล้วก็6ก็ หลวงพ่อเจนวัดปรางมูเขาเป็นสายปรางมู
อ่า อืม
7ก็พระอาจารย์ห้องวัดเขาอ้อ
โอ้
8ก็พระอาจารย์สมนึกวัดหลงบน
ครับ
แล้วก็ องค์ที่9ขาดไม่ได้ก็คือหลวงพ่อดำวัดโคกพิกุล
ครับ
ซึ่งเป็นสามิตรกับหลวงพ่อสว่าง
ครับ
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นเจ้าพิธีคือ
บ้านเราก็เรียกตาเปลี่ยน
อ่า
อัตติยานนท์
อ่า
หรือภาษานั้นก็พระ ภาษานั้นก็อาจารย์เปลี่ยน
ครับ
ครับผม
นี่ก็คือสิ่งปรากฏการณ์ใหม่รุ่นดวงเศรษฐีเจ้าสัว
58
พ่อท่านสว่างนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอะไรที่ลองติดตามดูนะครับ
ครับ
ค่ะจากในภาพนะคะแฟนรายการก็จะเห็นแล้วนะคะว่าวัดเนี่ยยังขาดปัจจัยนะคะในการสร้างศาสนสถานอีกเยอะมากนะคะ แล้วก็สำหรับโบสถ์ของวัดหัสคุณเนี่ยก็เพิ่งขึ้นเสาเองนะคะ
ครับ
ยังขาดปัจจัยอีกเยอะจริงๆนะคะ
ครับ
แฟนรายการเนี่ยไม่จำเป็นต้องเช่าวัตถุมงคลในราคาแพงนะคะแต่แค่คุณมี ใจที่ว่าจะช่วยกับทางวัดร่วมสมทบทุนเนาะในการสร้างโบสถ์นะคะ
ครับ
ค่ะก็ถ้าแฟนรายการนะคะสนใจที่จะร่วมบุญตรงนี้นะคะก็ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็วัตถุมงคลในรุ่นนี้นะคะสร้างน้อยนะคะ ค่ะนี่ก็หลวงพ่อสว่างสุนทโรนะคะเจ้าอาวาสวัดหัสคุณนะคะอยู่จังหวัดพัทลุง ก็กำลังเข้าไปในถ้ำฉัตรทันบรรพตนะคะเพื่อที่จะเตรียมปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นดวงเศรษฐีเจ้าสัว58นะคะ
ครับท่านก็มาเป็นรูปแรกเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ท่านก็ได้เข้าไปในมณฑลพิธีแห่งวัดถ้ำสันธรรมบรรพตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านได้สนทนากับน้องอาร์มสิทธิอุทโยภายในถ้ำด้วยนะครับ
ค่ะ
รู้สึกท่านจะ มีความพร้อมเต็มที่นะฮะ
ค่ะคือตั้งใจจริงๆเพราะว่าท่านอยากได้ปัจจัยนะไปในการสร้างโบสถ์ของวัดหัสคุณ
ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นพิธีกรรมของพ่อท่านสว่างเจ้าอาวาสวัดหัตถคุณนะครับแล้วก็พ่อท่านเอียด ปากผีนะฮะวัดบ้านขันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้งคู่นะถือเป็นศิษย์ของ พ่อท่านแปลกวัดปากปลนนะครับ
ค่ะ
ท่านทำพิธีอัญเชิญนะฮะพ่อท่านแปลกวัดปากปลนที่เราเห็นอยู่ในภาพในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ได้มา นิมนต์ท่านมาทางเขาเรียก
อัญเชิญท่านมาร่วมในพิธีด้วยนะคะ
ใช่ และมีการตั้ง น้ำดื่มนะฮะ ให้กับพ่อท่านแปลกด้วย
ค่ะ
ซึ่งเป็นทางตาดของเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านได้ทำเชิญนิมนต์พ่อท่านแปลก มาทำพิธีปลุกเสก เหรียญ ดวงเศรษฐีเจ้าสัว58ในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อและความศรัทธาของศาสตร์เขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ทำพิธีโดยพ่อท่านสว่างเจ้าอาวาสวัด หัตถคุณนะครับหรือชื่อวัดอย่างเป็นทางการชื่อวัดอะไรนะฮะ
ค่ะ วัดศรีสุคนธาวาสนะคะ
อยู่อำเภอศรีบรรพตนะครับ
จังหวัดพัทลุง
ครับ ก็ในบรรยากาศของถ้ำเขาอ้อเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ อันนี้ท่านก็ทำอยู่กับ
พ่อท่านเอียด
พ่อท่านเอียด
ค่ะ
ปราบผี
ค่ะ
เป็นฉายาที่รู้จักกันในบรรดาพระเกจิปากใต้นะครับพ่อท่านเอียดปราบผี
ก็คือ ค่ะ
ท่านอยู่วัดบางขันนะครับ
ค่ะ
บ้านขันนะฮะจังหวัดพัทลุงนะครับ
ค่ะ เกจิปลุกเสกวัตถุมงคลนะคะเหรียญ
ครับ
ดวงเศรษฐีเจ้าสัวเนี่ยมีทั้งหมด9รูปนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพพ่อท่านแปะวัดปากปลนนะครับจังหวัดตรังนะครับหรือเขาเรียกกันคือพ่อท่านแปะ
คุณ
เขาเหล็ก
ค่ะ คุณผู้ชมเห็นเป็นถุงๆนั่นนะคะ อันนั้นคือเป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์15เหรียญนะคะ
มีทั้งหมด15เหรียญที่ได้รับเป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เห็นก็คือพ่อท่านเจนวัดปางหมูนะครับอันนี้ก็พ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มนะครับ
ค่ะ ทุกพิธีขาดท่านไม่ได้
พระเจจิสายเขาอ้อนะครับ ถ้าเป็นศิษย์บรรณทิตของพ่อท่านหมุนนะฮะทุกครั้งที่พ่อท่านเอียดจะมาวัดเขาอ้อเนี่ยท่านจะมากราบไหว้อัฐิของปรมาจารย์พ่อท่านเขาอ้อ
ใช่
เป็นอย่างนี้เสมอนะฮะ
ค่ะ
และทุกครั้งที่พ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มมาที่วัดเขาอ้อก็จะมา เจอกับพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์เสมอ
ก็จะพูดคุยกันพบปะพูดคุยกันตามเป็นปกตินะคะ
ครับ ซึ่งพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มกับพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์นะท่านจะสนิทสนมกันมากนะครับ
ค่ะ
ครับผม และน้องอาร์มติดอุทโยก็ได้มาร่วมวงสนทนา ด้วยนะครับพ่อท่านเอียด
ค่ะ
ปราบผีมาเจอกับพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มนะครับ
ค่ะ
นะซึ่งพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มท่านเป็นพระเจจิอาวุโส ซึ่งมี พรรษาแก่กว่านะฮะ
ค่ะ
นี่แต่จุดช่วงนี้ช่วยแต่ว่ามันข้างบนวันนี้เลยเราเรือ
อันนี้มันเลือกเวลา 3 ครึ่งถึงครึ่ง 3 ครึ่ง 4 ครึ่ง 5 ครึ่ง ไม่ติด
อ้าถึงได้แล้วมันได้เลย นี่มัน
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเลิกฤาษีแล้วไปออกเลิกเทวานะครับซึ่งพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์จะต้องปรึกษาหารือกับพระเจจินะครับโดยเฉพาะพระท่านเอียดวัดโคกแย้มภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งสำนักจัตุลาเขาอ้อนะชื่ออย่างเป็นทางการชื่อว่าอะไรครับคุณต้น
ค่ะ ถ้ำฉัตรทันบรรพตนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นนะก็คือพญาช้างฉัตรทันบรรพตนะคะ
จะสังเกตนะฮะมีลักษณะคล้ายศีรษะของช้างนะครับ
ซึ่งอยู่ ค่ะ
และในวันนั้นก็บังเอิญโชคดีตรงที่ว่าคนที่บนบานศาลกล่าวและได้คำอวยพรได้ประสบความสำเร็จก็มาแก้บน
ใช่ค่ะ ก็ของแก้บนก็จะมีกล้วยมีอ้อยนะคะ
ครับ ท่านจะโปรดมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นความเชื่อในพื้นที่ของเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพญาช้างฉัตรบรรพตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายศีรษะของช้างนะครับ
ค่ะพ่อเปลี่ยนเคยให้เคล็ดลับนะคะ เวลาไปบนบานศาลกล่าวก็ให้รูปขึ้น
ครับส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นคณะเจจิสายเขาอ้อนะครับ นำโดยพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มนะครับซึ่งท่านเป็นศิษย์เอกบรรพชิตของพ่อท่านหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เดินทางเข้ามาในมณฑลพิธีนะครับอันนี้พ่อท่านเจนวัดปางหมู่นะครับ ท่านก็ได้อยู่ในมณฑลพิธีนะครับและตามติดด้วยพ่อท่านอุทัยอุทโยนะครับเจ้าวาดวัดวิหารสูงจังหวัดพัทลุงนะครับท่านเป็นศิษย์บรรพชิตของพ่อท่านเปรมสายเขาอ้ออันนี้เป็นพ่อท่านเอื้อมวัดป่าตลิ่งชันนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับท่านนี้ก็เก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นสายเขาอ้อเช่นกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นี่คือบรรยากาศในมณฑลพิธีปลุกเสกเหรียญ ดวงเศรษฐีเจ้าสัว58นะครับ
ค่ะ
ขณะนี้น้องอาร์มก็ได้จุดเทียน นะฮะแล้วก็จุดธูปโต๊ะหมู่บูชาภายในถ้ำนะครับ
ค่ะ
โดยมีพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ได้ คอยอำนวยช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะลองให้ไปฟังเสียงบรรยากาศสดๆใน พิธีปลุกเสกเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัว58ภายในถ้ำเขาอ้อกันอีกครั้งนึงนะครับ
อารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องขโมงทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ทุกคนดีแล้ว อิเมหิสักกาเลหิ ทางภะคะวันตังอาภิปูชยามิ ข้าพเจ้า พระตังคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิสักกาเลหิทางธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ถึงพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ปฏิบัติแล้วอิเมหิสักกาเลหิ ทางสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ถึงพระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้อิสระเดนะสนะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรัตนตายะ ติตระเดนะสนะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตายังปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรัตนตายะ ติตระเดนะสนะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาทานาเวรมณีสิกขาปะทังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะ
ค่ะนั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะในถ้ำฉัตรทันบรรพตนะคะที่จะมีการปลุกเสกเหรียญเจ้าสัว
เหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัว 58 นะครับของสายเขาอ้อนะฮะ อันนี้ก็ผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวในขั้นตอนนี้ก็พ่อท่านสว่างเจ้าอาวาสวัดหัสคุณนะครับท่านจะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการจุดเทียนไทยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงบรรยากาศสดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โยตยาโนธัมโมโลโกตโรวโรสังโฆ ภะพะราโตจะเอเตตังรัตนาตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจนา สัพพโสเทภวันตุเตพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลโกตโรวโรสังโฆมัคคปลาโตจะเอ ตังรัตนาตยังเอตัสสะอนุภาวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโส ภวันตุเตพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลโกตโรวโรสังโฆมัคคปลาโตจะเอ ตังรัตนาตยังสัพพโส ภวันตุเต
ทีเประเทจะคาเมนตรุวนะหงะเนงเคหะวัตุมิเขต เต ภุมมาจายันตุเท วาชลธระวิตะเม ยักขะกันทพนา คา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสา
ไม่ดัง
ทโวเม
ไม่ ไม่
สุนั
ดัง
ไม่ผมปิดแล้วมันสัญญาณไม่
นตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ครับก็เป็นบรรยากาศพิธีปลุกเสกเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัว 58 นะครับ
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มนะครับ
ค่ะ
พระเกจิสายเขาอ้ออาวุโส
ค่ะ
ซึ่งอาวุโสสูงสุดในขณะนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และท่านก็เก่งมาก
ค่ะ
ท่านก็เป็นศิษย์เอกของ พ่อท่านหมุนวัดเขาแดนตะวันออกนะครับ
ค่ะ
พ่อท่านหมุนก็ท่านก็เป็นศิษย์บรรพชิตของปรมาจารย์ทองเท่า ก็ถือว่าเป็นสายเขาอ้อนะครับ นะฮะแล้วตอนนี้เหรียญวัตถุมงคลเป็นยังไงบ้างครับคุณตูนครับ
ตอนนี้เหรียญวัตถุมงคลนะคะ อันดับแรกก็คือสร้างน้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีแฟนรายการเนี่ยบูชาไปก็เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าโควต้าเนี่ยเราได้น้อยด้วย
ครับ
นะคะ สำหรับเหรียญชุดกรรมการ 15 เหรียญนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมีเหรียญเนื้อเงินด้วย1เหรียญนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เจตนาในการจัดสร้างก็เป็นที่ทราบแน่ชัดแล้วนะครับว่า
ค่ะ
นำไปสร้างโบสถ์ให้กับ วัดหัสกุล
ใช่
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือพ่อท่านสว่างนะครับเจ้าอาวาสวัดหัสกุลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะท่านกำลังต้องการปัจจัยเพื่อไปสร้างอุโบสถนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโบสถ์ตอนนี้ก็ขึ้นเสาแล้วเนาะ ขึ้นคานแล้วนะคะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าร่วมบุญกันนะครับ
ค่ะ ถ้าแฟนรายการท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ
ครับ
วัตถุมงคลรุ่นนี้สร้างน้อย แล้วก็เราก็มีโควต้าน้อยในรายการด้วยนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ฟัง และชมภาพบรรยากาศสดๆในการปลุกเสกเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัว58กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปารมีสัมปันโนเนตังสยังโสโคโนภะคะวาตาจะอุปปารมีสัมปันโนเนตังสยังโสโนภะคะวาตาจะปรมัตถปาร เม สา เน สัง ฆ ยัง โส
ค่ะก็ได้ชมภาพที่ปลุกเสกนะคะเหรียญดวงเศรษฐีเจ้าสัว 58 กัน
เหรียญของหลวงพ่อสว่างนะคะปลุกเสกที่ถ้ำฉัตรทันบรรพตนะคะณวัดเขาอ้อ
ครับ
นะคะก็เลยปรากฏการณ์ของเขาเรียกอะไรปรากฏการณ์เขาลั่นที่พ่อท่านเอียกวัดโคกแย้มท่านบอกเนาะ
ซึ่ง ปรากฏการณ์เนี้ยมันมีเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2516 แล้วนะครับ
อืม
สมัยของพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปรากฏการณ์เนี้ยจะมีจริงเท็จอย่างไรเนี่ยให้ติดตามในรายการมนต์พระเวทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะจัดสร้างน้อยนะคะแฟนรายการท่านใดสนใจนะคะก็ให้ติดต่อ call center ของทางรายการได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะพบกับผู้ดำเนินรายการได้ใหม่นะคะในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ